โอเคครับก็กราบสวัสดีคนไทยที่ใช้รูตุดหายใจทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับจากที่หายไปนานเลยไม่มีเวลาทำคลิปเลยครับผมมัวแต่ทำงานตัวเองนะครับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวมาอัปเดตให้คุณผู้ชมชาว Kingdom ได้ฟังกันนะครับว่ามีอะไร ในวันพรุ่งนี้นะครับที่ทางผู้พัฒนานะครับจะได้อัปเดตเข้ามาให้เราเพิ่มเติมนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปดูคำตอบครับผมตัวแรกนะครับที่อัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็น ในเรื่องของ cookie ใหม่นั่นคือ cookie อัลมอนด์นะครับ ที่ผมได้ทำคลิปนะครับว่าจะมี cookie 3ตัวนะครับมาใหม่เนาะก็จะครบ3ตัวแล้วนะครับ โอเคเรื่องที่2นะครับก็คือ กิจกรรมร้านค้านะครับตัวนี้ก็จะไม่ใช่ cookie ลาเต้แล้วนะครับจะเป็นของ cookie อัลมอนด์แทนนะครับ2ตัวเลย จากนั้นในเรื่องของกิจกรรมนะครับกิจกรรมไอ้พวกนี้นะครับมันก็จะไปเพิ่มกิจกรรมแฟ้มคดีของ cookie อัลมอนด์นั่นเองนะครับก็จะได้ อัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแทนที่ตัวไหนหรือเพิ่มเติมเข้ามาอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่น่าจะทับตัวเก่าอ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เพิ่มกิจกรรมรวมพลกิลเข้ามาด้วยนะครับผม ปรับปรุงแรกนะครับให้กิ่งกีดขวางนะครับที่ไม่ถูกจำกัดมีความโปร่งใสและไม่สามารถแตะได้เมื่ออยู่ในโหมดแก้ไขนั่นเองนะครับผมอันนี้นะครับ ตัวที่2นะครับการปรับปรุงนะครับไม่ให้หลุด ออกจากโหมดแก้ไข เมื่อเราแตะที่ว่างนะครับ ผมจะทำให้ดูนะ เราอยู่โหมดแก้ไขนะครับ สมมุติผมจะแตะตรงถนนตรงที่ว่างปั๊บเห็นไหมมันหลุด หลังจากอัปเดตมามันจะไม่หลุดนะครับตัวนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ เห็นด้วยนะครับตัวนี้ ผมก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะ แล้วก็ เปลี่ยนวิธีที่วัสดุหายากนะครับพวกที่มากับรถไฟเนาะ อย่างตัวไหนนะ ตัวนี้3ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ จะปรากฏนะครับเมื่อรถไฟเยลลี่นะครับกลับมานะครับก่อนการอัปเดตนะครับไอเทมพวกนี้นะครับที่กำหนดจะปรากฏตามผลิตภัณฑ์ที่ส่งไปนะครับอย่างสมมุติว่า ตัวนี้นะครับมันตัวนี้นะครับมันผลิตยากเปอร์เซ็นต์จะได้ ไอเทมพวก ออโรรา แบบไอเทม rare ๆหน่อยมันก็จะสูงนะครับอย่างตัวเนี้ย ดีไม่ดีได้เงินน่ะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าหลังจากอัปเดตมานะครับ จะไม่เกี่ยวข้องกับไอเทมที่เราผลิตนะครับจะเป็นไอเทม rare หรือไม่ rare นะครับผลิตไม่ถึง1นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์มันก็จะปรากฏเท่ากันนะครับโอเคอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับ หลังจากอัปเดตมาใช่ไหมเขาก็จะปรับเปอร์เซ็นต์ในการปรากฏนะครับ ที่เราจะได้รับไอเทมออโรราทั้งหมดนะครับประมาณ 17% นะครับ เขาก็จะแก้ไขในเรื่องของบั๊กแรกนะครับก็จะแก้ไขปัญหาที่ข้อมูลสมาชิกกิลด์นะครับปรากฏไม่เป็นปกติที่หน้ารายชื่อสมาชิกกิลด์นะอันนี้ก็จะมีปัญหาในบางกลุ่มบางคนนะครับ ตัวที่2นะครับแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการตั้งค่าการเชิญเข้ากิลด์เมื่อสร้างกิลด์นั่นเองนะครับตัวนี้ ก็เป็นปัญหาที่2นะครับปัญหาที่3นะครับก็จะแก้ไขปัญหาที่แชทกิลด์ปรากฏไม่เป็นไปปกตินะครับภายในเงื่อนไขบางอย่างนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เขาประสบปัญหาอะไรบ้างแต่ว่าก็น่าจะมีปัญหาแหละนะครับตัวต่อมาครับเขาจะแก้ไขในเรื่องของ การผลิตนะครับอย่างเช่น ผม โอเคเราจะได้เห็นภาพกันเนาะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมจะผลิต ตอนนี้เห็นไหมเนี่ยเจอละ วัสดุนะครับมันจะเหมือนซ้ำเนี่ยเห็นไหม ผมกดไปวัสดุไม่ลดครับ ซึ่งบางคนมันก็ติดลบ นี่แหละฮะปัญหาตัวนี้ก็จะได้รับการแก้ไขนะครับผมก็เป็น สิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ผมก็ประสบปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็แก้ปัญหาอารีนาในการ ซ่อน cookie บางตัวนะครับมันไม่ได้ผลนะ อันนี้เขาก็จะแก้ไขบั๊กนะครับก็อัปเดตก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่รับผมรับฟังนะครับขอบคุณมากครับผม